สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีที่จะลบโปรแกรมที่เราไม่ได้ต้องการนะครับ หรือไม่ได้ใช้แล้วมันหนักเครื่องหรือแบบว่า เวอร์ชันมันเก่าแล้วเราอยากลงเวอร์ชันใหม่โดยการเราอยากลบอันเก่าก่อนนะเราค่อยโหลดอันใหม่มาติดตั้งนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้โปรแกรมในอินเทอร์เน็ตเลยครับ ใช้ เป็นโปรแกรมที่มันติดมากับ ของเครื่องอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Control Panel ครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยครับ แล้วก็ Control Panel ครับ หา โปรแกรมที่ชื่อว่า Programs and Features นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นรูปแผ่น CD แบบนี้นะครับ นี่ครับ Programs and Features นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ทีนี้ในหน้าต่าง มันจะโชว์โปรแกรมที่ติดตั้งอยู่บนคอมพิวเตอร์นะครับ มีอะไรบ้างก็เยอะแยะเลยครับ Photoshop Google Chrome Microsoft Line อะไรแบบนี้ครับ คือเราก็ต้องเลื่อนหาก่อนว่าไอ้โปรแกรมที่เราต้องการจะลบออกเนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะครับ สมมุติวันนี้ผมจะยกตัวอย่างผมจะลบ CCleaner ออกไปนะครับ ก็ทำการนะครับเลือกคลิกเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ uninstall เลยครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างในการที่จะ ถอนการติดตั้งออกไปนะครับ ซึ่งหน้าต่างตรงเนี้ย มันจะต่างกันแล้วแต่โปรแกรมนะครับ ว่าโปรแกรมที่เพื่อนๆ ที่ต้องการจะถอนมันออกเนี่ย หน้าต่างมันจะต่างกันไปนะครับ ก็ next ไปเลยครับ ตรงนี้มันก็จะแจ้งเตือนเราว่า uninstall from อันนี้คือที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของโปรแกรมนี้ที่เราติดตั้งไว้นะครับ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้แล้วก็กด uninstall ไปเลยครับ ตอนโหลดตอนนี้ก็จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่นะครับ ว่าโปรแกรมเป็นไฟล์ใหญ่หรือไฟล์เล็กนะครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ complete เสร็จแล้วครับ เรากด finish ได้เลยครับ สังเกตดูนะครับ โปรแกรม CCleaner มันจะหายไปแล้วนะครับ แค่นี้แหละครับก็ เป็นการ ถอนการติดตั้งโปรแกรมอย่างสมบูรณ์แล้วครับผม ขอบคุณมากครับ